สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาดูสละปีแรกสวนลุงเล็กอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีค่ะ มีสละ หนึ่งพันห้าร้อย กอ ลุงเล็กใช้คู่หูต่อเนื่องมา หนึ่ง ปีแล้วค่ะ ใช้ตั้งแต่เริ่มออกดอก แต่ปัญหาโดยทั่วไปของสละปีแรกก็คือ หลังจากดอกตัวเมียผสมพันธุ์ไปแล้ว เจ็ดถึงแปด วัน ดอกจะดีดออกหลุดร่วงไป เหลือเป็นเม็ดออกผลผลิตให้น้อยมากค่ะ หลังจากลุงเล็กใช้คู่หูเวิลด์แพลนท์ฉีดพ่นไป ออกดอกติดเม็ดเป็นพวงค่ะ ออกผลผลิตดก เต็มทุกช่อ นี่ขนาดลุงเล็กไม่ได้พ่นตามระยะเวลานะคะ เพิ่งจะมาใช้ต่อเนื่องตามรอบในช่วง สองถึงสาม เดือนก่อนเก็บผลผลิตเองค่ะ แต่สละเนื้อเต็ม ได้น้ำหนักดี ออกดอกตลอดเต็มทุกกาบ กาบรัดเร็ว ออกกาบได้มาก ดอกก็ออกมาก ติดลูกหมด ได้เก็บผลผลิตหลายรุ่น ในส่วนต้นทุนก็ลดปุ๋ยดินไปเกินกว่าครึ่งจาก สิบ กระสอบเหลือ ห้า กระสอบ ต้นยังสภาพสมบูรณ์ดีไม่มีโทรม คุณสมบัติพิเศษอีกอย่าง สละที่ฉีดพ่นคู่หูนะคะ แม้จะเลยเวลาตัด ลูกก็ยังสวยสมบูรณ์เนื้อดีไม่มีเน่าเสียค่ะ ดูคลิปเต็มที่ลิงก์ข้างบนนะคะ ดูข้อมูลเพิ่มเติมที่เพจ สั่งซื้อโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ ค่ะ